วันนี้ถือว่าเป็นวัน ปีใหม่ เริ่มปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ในวันที่หนึ่งแล้วมกราก็นับตาม เรียกว่าประเพณี ที่พวกเราท่านทั้งหลาย มีอายุมาได้ผ่านมาได้ นี่ถือว่า อยู่ด้วยอาศัยการทำคุณงามความดี เรียกว่ามีบุญนั่นแหละ ถ้าไม่ได้ทำบุญทำกุศล ทำแต่ชั่วบางทีบาปกรรมนั้นก็จะ ทำให้พวกเราอายุสั้นพลันตาย แต่นี่พวกเราท่านทั้งหลาย ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน สั่งสมบุญบารมีอินทรีย์ให้แก่กล้า อย่างน้อยๆก็เพิ่มศรัทธาเชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษ ประโยชน์ หรือไม่เป็นประโยชน์ พวกเราก็เพียรพยายามตั้งใจแล้วกระทำบำเพ็ญเต็มที่ ไม่มีคำว่า อ่อนแอท้อแท้ ตลอดปี ไม่รู้แหละ ต้องเพียรพยายามสำรวมระวังบาป ไม่กระทำบาปทางกายไม่กระทำบาปทางวาจา พยายามสำรวมจิตสำรวมใจให้จิตของเราสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิมาตลอด เรียกว่าปีที่ผ่านมา ก็เห็นแล้วว่าไม่ได้มี ความ เศร้าหมองเดือดร้อนไปทำให้คนอื่น เป็นทุกข์เบียดเบียนใครต่อใครไม่มีอันนี้เรียกว่า เราได้ รักษา คุณงามความดีที่ยังไม่เกิดก็ทำให้เกิดให้มีเรียกว่ารักษาความดี พยายามทำให้มากเจริญให้มากตลอด บางทีก็เอาละบางคืนบางครั้งไม่ได้หลับไม่ได้นอน ทำความเพียรเพียรละ อกุศลนั่นแหละ บาปมันเป็นบุญเอาอยู่อย่างนี้แหละ นี่ปีปีหนึ่งนี่เริ่มต้นก็เอาละตั้งใจ อย่างน้อยๆผู้ที่มา บวชก็ถือว่าเอาละไม่ได้ล่วงเกินศีลเรื่องแต่ ที่เป็นอุบาสกไวยกาศีลแปดศีลสิบพระ ก็ถือสองร้อยยี่สิบเจ็ดกันบริสุทธิ์มาตลอด ไม่ได้ประมาทเพลิดเพลินมัวเมาเร่งทำความภาคความเพียรเดินจงกรมนั่งภาวนาแผ่เมตตา ไม่ได้มีคำว่า อยู่แบบ เป็นคนมืดบอดคนมืดได้เอาละ ทำอะไรทุกอย่าง ไม่เชื่อบาปเชื่อบุญไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อผลของกรรมตรงนี้บาป ดูแบบเป็นคนใจบาปไม่เชื่อเรื่องกรรม กรรมที่การกระทำเนี่ย พวกเราก็รู้อยู่ว่าเออกระทำกรรมชั่ว หนีไปอยู่ไหนกรรมแล้วมันก็ตามไป ไม่ใช่ว่าอยู่ในป่าแล้วจะไม่ต้องมีทุกข์ไม่มีใครมาเบียดเบียนไม่ใช่ตามเบียดเบียนตลอด ถ้าเราได้กระทำกรรมชั่วไว้ยังไง ก็ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปไม่ว่าจะไปอยู่ ในเมืองไหนประเทศไหน อยู่ไหนก็ทุกข์อย่างเก่า เพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม สำรวมระวังบาปไม่ให้บาปเกิดขึ้นทางกาย สำรวมระวังบาปไม่ให้บาปมันเกิดขึ้นทางวาจา พยายามทำจิตใจให้สงบเยือกเย็นเป็นสมาธิแค่นี้นะ ที่เป็นหน้าที่ของ ผู้มาบำเพ็ญภาวนา เรียกว่าอย่างน้อยๆก็ได้ปฏิปติบูชาคุณพุทธเจ้าการปฏิบัติบูชานั้น เป็นสิ่งที่พวกเรามีความเจริญรุ่งเรืองใน พรหมจรรย์หมายถึงว่าจะอยู่พรหมจรรย์ก็ ไปได้ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค ไม่มีการมาทำลาย แต่ถ้าไม่มีศีลให้บริสุทธิ์แล้ว อยู่ได้ยาก เป็นทุกข์มาก จะต้องมี อันที่จะต้องได้รับทุกข์ทรมาน อย่างที่พวกเราได้เห็นแล้ว ใครทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่ว ก็ต้องได้รับผลทั้งกรรมนั้นๆสืบไป ไม่ต้องไปรอชาติหน้าด้วยชาตินี้แหละเคยเห็นแล้ว ทุกคนที่กระทำกรรมชั่วที่ทำลงไปแล้วนะ อย่างบางคนเบียดเบียนสัตว์มากฆ่าสัตว์มาก พวกนี้อายุสั้นพลันตาย แล้วบางทีบางท่านตัดแข้งตัดขาเขาอีกหน่อยตัวเองอ้าวก็โดนตัดเหมือนกัน ไม่ใช่แบบล้อเออชาติหน้าไม่ต้องเป็นอย่างนั้นนี่ไม่ใช่ ยุคนี้ชาตินี้เห็นชัดเจน แต่ผู้ที่กระทำกรรมดี มีศีล ท่านผู้นั้นก็จะมี อวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์เกิดมา หูดีตาดีอวัยวะสามสิบสองประการไม่ขาดตกบกพร่อง จิตของท่านผู้นั้น ก็ไม่เป็นบ้าใบ้เสียจริตผิดมนุษย์เป็นมนุษย์ที่มี ศีลนั่นกันว่าเป็นผู้ ที่ ได้รับความ เจริญ ทาง ทั้งทางโลกและทางธรรมไม่ใช่ว่าเออ อย่างเขารวยรวยนั่นนะเห็นเขานั่นไม่ใช่ ที่รวยๆนั่นแหละที่เขาได้กระทำบุญกุศล ให้ทานได้รักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่เคยบำเพ็ญคุณงามความดีสั่งสมบุญบารมีมาแล้วไปได้ยาก อยู่ยังไงก็เป็นทุกข์เดือดร้อนวุ่นวาย ก็เห็นเห็นกันเลยว่าพวกที่ไม่เคยสำรวมระวังรักษาศีล กินเหล้ามากๆเที่ยวเบียดเบียนสัตว์น้อยสัตว์ใจหาฆ่าหาทำลาย พวกที่ไม่เคยทำบุญให้ทานการเสียสละจาคะบริจาคไม่เคยมี จิตใจคิดร้ายทำลายเบียดเบียนตลอดนั่นแหละ ได้รับทุกข์ทรมาน แน่นอน จิตของเขาไม่มีความ เจริญในทางธรรม ถึงจะบวชอ้าวบวชก็อยู่ไม่ได้นานอีก จิตก็ เดือดร้อนกระสับกระส่าย อยู่ไม่ได้เล่าร้อนสึกไปรับเสวยวิบากกรรมนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเอออยู่อย่างเงี้ยนะสบายแล้วอยู่ได้อยู่ดีกินดีมีความสุขไม่ใช่ เป็นทุกข์อย่างยิ่งเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่าน ต้องพยายาม สำรวมระวังบาป ไม่ให้เกิดขึ้นทางกายสำรวมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามนี่แหละเรียกว่า เป็นผู้ที่มีศีลทางกายบริสุทธิ์บริบูรณ์ วาจาไม่พูดปดสูดส่อเสียดเพ้อเจ้อเลวไหลคำหยาบนินทาด่ากันไม่มี สำรวมวาจาดีแล้วก็เป็นสุขขึ้นมา เมื่อเราเลิกดื่มเรื่องมึนเมาเหล้าอะไรทุกอย่างนี่แหละ ต้องงดเด็ดขาดนั่นแหละจะเป็นผู้มีความรู้ความฉลาดมีสติปัญญาเป็นผู้เจริญในธรรมหรืออยู่ทางโลกก็เจริญ แต่ถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ ก็มีความทุกข์ เดี๋ยวก็เกิดมีทุกข์กายมีทุกข์ใจ เดือดร้อนตามภายหลัง อย่างพวกกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงแล้ว ไม่มีที่จะไม่ทุกข์เดือดร้อนตามภายหลัง อากตังดุกตังเสโยปัจฉาตปฏิดุกตัง เมื่อเรากระทำกรรมชั่วเนี่ยทำลงไปเถอะไม่มี ที่จะไม่ได้รับทุกข์ทรมานต้องทุกข์ต้องเดือดร้อน ห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้น พวกเราท่านทั้งหลายถือว่าเป็นผู้มี บุญมีกุศลได้สั่งสมบุญมาดีแล้ว ถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาคือศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ได้เห็น โทษเห็นภัยในวัฏฏะ วัฏฏะวนคือวนไปวนมาเกิดเกิดตายตาย เป็นสัตว์น้ำสัตว์บกตกทุกข์ได้ยากลำบากบ้างดีบ้างชั่วบ้าง มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละได้ธาตุได้ขันธ์แต่เข้าใจว่าได้ของดีไม่ใช่ ร่างกายอันนี้ถ้าพูดถึงว่าคนที่มี การเบียดเบียนสัตว์มากๆแล้ว ทรมานสัตว์มากๆทำร้ายเบียดเบียนเขามากๆอันนี้จะมีโรคมากเราได้ธาตุได้ขันธ์มาก็เกิดเป็น โรค ทั้ง อยู่ในภายนอกและภายใน อยู่อย่างนั้นแล้วมันก็มีแต่ทุกข์โรคหนักๆทั้งนั้น เรียกว่าภาษาเราพูดกันง่ายๆกันว่าขี้โรคนะ ทั้ง ภายในก็หมายถึงว่าตับไตลำไส้ มี ทั้งหมดปอดอะไรทั้งหมดอะรู้สึกไม่ได้ ดีมีแต่โรค โรคปอดโรคโรคตับบางโรคไต ไล่ไปทั้งหมดสามสามการเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นก้อนทุกกองทุกกองเอาพาด พูดถึงว่าธาตุดินนี่ น้ำก็คือเลือดน้ำเหลืองน้ำนองเนี่ยในน้ำ ก็สารพัดอีกเหมือนกัน เคยเคยเห็นนะว่าเออบางท่านเป็นเป็นเลือดแบบ เลือด บางที แบบที่เราเห็นเห็นกันเลือดขาดเลือดขาดเลือดจางเลือดขาวอะไรอ้าวเป็นโรค หนักเข้าไปอีก บางทีก็มาลงมะเร็งอะไรก็ไม่รู้สารพัดโรคนั่นแหละ กรรมแท้ๆนะโรคกรรมว่างั้น ที่เราได้กระทำกรรมชั่วไว้เบียดเบียนสัตว์มากโรคก็ มากอยู่ในกายของเราเต็มไปด้วยโรคเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ก็อย่าได้คิดเบียดเบียน ตั้งใจกระทำความเพียร ระลึกพุทโธธัมโมสังโฆเห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะว่าการเวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วเกิดเล่าทุกข์ ทุกข์เพราะความโลภเพราะความโกรธเพราะความหลงยินดียินร้ายรักชัง ที่พวกเรามานั่งอย่างนี้หมายถึงว่ามาฝึกจิตฝึกใจให้จิตใจที่เคยฟุ้งซ่าน ที่ไม่เคยสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิก็มาทำให้สงบ แล้วมาพันลบความภาคความเพียรให้เห็นโทษเห็นภัย ว่าคนเราเกิดมาทุกข์ทั้งนั้นเกิดมาทุกข์เกิดทุกข์แก่คนแก่ก็เห็นแล้ว ที่เดินไปเดินมาลำบากทุกข์ทรมานโอ้เจ็บก็เห็นแล้ว คนเจ็บนี่ ทุกท่านก็เจ็บมาเหมือนกันแล้วก็เห็นการ พลัดพรากจากของรักของชอบใจก็คือตายนั่นนะตายจากพลัดพรากจากกันเพราะฉะนั้นท่านต้องทำแต่ สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตน พยายามให้ทาน ให้มากๆศีลตั้งใจรักษาให้บริสุทธิ์สะอาดปราศจากโทษทางกายวาจา ทำใจให้สะอาด หรือพุทโธธัมโมสังโฆบำเพ็ญภาวนาพิจารณา เรื่องกายมีสติเป็นไปในกาย ทุกท่านที่มีทุกข์ ก็จะหายจากทุกข์ที่ทุกท่านมีสุขก็จะสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และท่านทั้งหลายที่ตั้งใจปรารถนาสิ่งใด มนุษย์สมบัติก็ดีสวรรค์สมบัติก็ดีนิพพานสมบัติก็ดี ก็จะได้ สมหวังสมปรารถนา และขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่ความสุขพ้นจากทุกข์โดยเร็วพลันทุกท่านเทอญ อ้าวไปแล้ว อืม